บารมีทั้งหลายส่งผลให้ไปนิพพาน บารมีเหล่านั้น มีมากหลายประการ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำดี ทรงแนะวิธี สร้างบารมีทั้งสิบ ข้อหนึ่งคือทานมันทำให้เป็นอาจิน ข้อสองคือศีลศีลดุจเกราะป้องกัน ส่วนข้อสามเนกขัมมะประพฤติพรหมจรรย์ ข้อสี่นั่งธรรมะทุกวัน ปัญญาบารมี
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
ข้อห้าคือวิริยะ แปลว่าขยันทำดี ข้อหกเจอทุกข์อย่าหนี อดทนสร้างขันติธรรม ข้อเจ็ดและข้อแปดคู่แฝดช่วยชี้ช่วยนำสัจจะอธิษฐานย้ำนำใจให้เที่ยงตรง
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
ข้อเก้าช่วยสร้างมิตร ด้วยจิตที่คิดเมตตา แล้วจะได้มา เมตตาบารมี ข้อสิบอุเบกขาแปลว่าวางเฉยคงที่ แม้นทุกข์หรืออาจสุขี ไม่ขอยินดีสิ่งใด
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ